บรรยากาศเลือกสวระดับจังหวัดของจังหวัดลพบุรี ผู้ผ่านคัดเลือกสวระดับอำเภอทยอยเดินทางคัดเลือกอย่างหนาแน่น พร้อมสู้ศึกระดับจังหวัด ในช่วงเช้าวันที่ 16 มิถุนายน 2567 ที่อาคารรัตนเทพสตรีชั้น 4 มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีจังหวัดลพบุรี นายอำพล อังคภากรกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี และคณะได้ลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์และตรวจเยี่ยม จุดเลือกสว โดยในครั้งนี้เป็นการเลือกสมาชิกวุฒิสภา สว ระดับจังหวัด ซึ่งจะดำเนินการพร้อมกันทั่วประเทศ โดยผู้สมัครผ่านการคัดเลือกระดับอำเภอ ทยอยเดินทางกันเข้ามาลงทะเบียนในช่วงเช้าอย่างหนาแน่น พร้อมสู้ศึกในการคัดเลือกระดับจังหวัดเพื่อผ่านไปยังเวทีระดับประเทศในครั้งต่อไปสำหรับภายในหน่วยเลือกจะมีการแบ่งเขตที่เลือกตามกลุ่มผู้สมัครทั้ง 20 กลุ่มอย่างชัดเจน โดยมีเจ้าหน้าที่ที่ได้รับการแต่งตั้งประจำอยู่แต่ละจุด โดยมีการขอเรียกเก็บอุปกรณ์สื่อสารโทรศัพท์มือถือ นาฬิกาดิจิทัลก่อนลงทะเบียน ขณะเดียวกันนะครับมีการรักษาความปลอดภัยจากเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับโดยรอบหน่วยเลือก และมีการติดตั้งกล้องวงจรปิด พร้อมจอแสดงผลขนาดใหญ่ไว้ในจุดเลือกใกล้กับพื้นที่สังเกตการณ์โดยจะมีเก้าอี้สำหรับประชาชน หรือกลุ่มผู้สังเกตการณ์มาติดตามกระบวนการในครั้งนี้ให้อยู่ได้เฉพาะภายนอก ไม่เกินแนวกั้นที่กำหนดไว้ โดยสถานการณ์การคัดเลือกสวรอบแรกในช่วงเช้าปรากฏว่ามีกลุ่มอาชีพ ที่มีการคัดเลือกมีกลุ่มที่คะแนนเท่ากันถึง 11 กลุ่ม จากจำนวน 20 กลุ่ม จึงต้องใช้วิธีการจับสลากเข้าไปสู่รอบ 2 โดยมีนายขวัญเพชรถนอมนาม ผู้อำนวยการสำนักงานกกต.ประจำจังหวัดลพบุรี เป็นผู้ดำเนินการในการจับสลากสำหรับจำนวนผู้รับเลือกระดับอำเภอ จังหวัดลพบุรีทั้ง 11 อำเภอ 20 กลุ่มอาชีพจำนวน 364 ราย โดยมีขั้นตอนการเลือกระดับจังหวัดไม่แตกต่างกับการเลือกระดับอำเภอ ซึ่งมีขั้นตอนประกอบไปด้วย ขั้นแรกผู้ได้รับเลือกระดับอำเภอ เลือกกันเองในกลุ่มเดียวกัน ได้ไม่เกิน 2 คน เลือกตนเองก็ได้ แต่จะลงคะแนนให้บุคคลใดเกิน 1 คะแนนไม่ได้ กรณีมีคะแนนเท่ากัน จะทำการจับสลาก ผู้ซึ่งได้คะแนนสูงสุด 5 คนแรก เป็นผู้ได้รับเลือกไปสู่การเลือกขั้นที่ 2 ในส่วนขั้นที่ 2 ให้มีการแบ่งสายเป็น 4 สาย โดยการจับสลากแต่ละสายประกอบด้วยจำนวนกลุ่มเท่ากัน ให้ผู้ได้รับเลือกขั้นแรกเลือกสมาชิกในกลุ่มอื่น ที่อยู่ในสายเดียวกัน ได้กลุ่มละ 1 คน แต่จะเลือกกลุ่มเดียวกันหรือเลือกตนเองมิได้ ผู้ที่ได้รับคะแนนสูงสุด 2 ลำดับแรกของแต่ละกลุ่ม เป็นผู้ที่ได้รับเลือกไปสู่การเลือกระดับประเทศต่อไป ในวันที่ 26 มิถุนายนนี้